ทดสอบทดสอบ จริงๆแล้ว Facebook ของพี่จะติดตามข่าวสารสำคัญอยู่ไม่กี่เรื่องนะ เรื่องที่สำคัญที่สุดในมุมมองของพี่ก็คือ เรื่องผู้หญิง <laughs> จะออกแนวแบบประเภทดุมดุม มีตั้งแต่ครับ A ครับ B ครับ C ยันครับ Z กูตามแม่งทุกเพจอะ <laughs> คลิกตามคนนี้เสร็จ Facebook แม่งก็รู้ใจนะ มันก็จะแนะนำคนนั้นคนนี้ให้เรากดติดตามอีก นั่งเล่น Facebook อยู่ที่บ้านแท้ๆนะ แต่ทำไมเหมือนโลดแล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ <laughs> หมกมุ่นแต่เรื่องอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้เข้าใจหน่อยมันเป็นวัยเจริญพันธุ์นะนะ <laughs> ไหลดูนมอยู่ดีๆ แสงสว่างแห่งธรรมะตีคู่ขึ้นมาเฉยเลย นั่นก็คือ กฐินวัด <laughs> หลวงพ่อบูธโพสต์ว่ากฐินสร้างโบสถ์กฐินสร้างห้องน้ำแสดงว่าหลวงพ่อต้องเล่น Facebook เป็น ไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์นะ โลกออฟไลน์ก็เหมือนกัน ญาติพี่น้องเห็นไกลๆ ถือซองขาวมาเป็นปึก กูแทบวิ่งไม่ทัน นั่นมันซองกฐินนี่ <laughs> เรื่องนี้มันก็พูดยากนะ แต่เราเนี่ยมันสายบาปไม่ใช่สายบุญ <laughs> ไหนๆแสงสว่างแห่งธรรมะก็ประเคนมาถึงที่แล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่ตั้งใจที่จะขอเป็นคนดีในสายตาพวกเราสักวันหนึ่งโดยการหาเงินในตลาดหุ้นด้วยการ Day trade เพื่อนำเงินตัวเนี้ยไปเป็นเงินกฐินถวายให้กับวัดดอยกิ่วจังหวัดเชียงรายในการสร้างอุโบสถยังไงขอกำลังใจจากพวกเราด้วย ถ้าครั้งนี้เทรดแล้วขาดทุนโปรเจกต์บุญนี้ยกเลิกไปก่อนนะ <laughs> โอ้โห ไปแล้วฮะตอนนี้ไปแล้วไหลลงแล้ว เจ็ดเก้าหนึ่งจุดหกศูนย์ ไหลลงมาเลยฮะไหลลงมาแล้ว ตอนนี้กำไร สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วฮะ สี่หมื่นหนึ่งพัน เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ เจ็ดจุดแปดสาม สี่หมื่นหนึ่งพัน ฮะ อ่ะเดี๋ยวขอเบรกขั้นอารมณ์ด้วยงานขายนิดนึงนะ หนังสือ Limited เล่มสามของพี่พิมพ์ครั้งที่สองแล้วก็ครั้งนี้พิมพ์ครั้งสุดท้ายนะฮะพี่จะเปิดให้จองประมาณช่วงเดือนสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนตุลาหรือต้นเดือนพฤศจิกาประมาณช่วงนี้แหละวันและเวลาในการเปิดจองพี่จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้พิมพ์น้อยนะพิมพ์แค่สี่ร้อยเล่มเท่านั้นฉะนั้นคิดว่าคนที่ได้หนังสือครั้งแรกไปแล้วเนี่ยน่าจะได้กันค่อนข้างครบถ้วนฉะนั้นรอบที่สองพิมพ์ครั้งที่สองครั้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะจองหนังสืออาจจะไม่ได้มากฉะนั้นพี่ก็เลยมองว่าน่าจะสี่ร้อยเล่มน่าจะเพียงพอสำหรับผู้ที่สั่งซื้อหนังสือ Limited เล่มสามของพี่ครั้งที่สองนี้นะจะได้รับสิทธิ์เข้าร่วมงานงาน meeting สัมมนาเวิร์กช็อป Elliott Wave เราจะมาพบปะกันในงานบรรยายสดไม่ใช่งานออนไลน์นะหลังจากที่อ่านหนังสือไปแล้วติดปัญหาในเรื่องของการอ่านหนังสือ อย่างไร ติดปัญหาในการเทรดอย่างไร เราจะมาปรึกษาพูดคุยกันในงานนี้นะฮะ แต่อันนี้พี่พูดตามตรงนะ หนังสือของพี่ราคาแพงหน่อยนะครับ ด้วยเหตุเพราะว่ามันพิมพ์จำนวนน้อย แล้วก็ต้องรองรับในเรื่องของงานสัมมนางาน meeting ต่างๆด้วย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพี่ด้วยนะครับแอดมิน ขายของสิ
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดที่ผ่านมาเป็นเทคนิคจังหวะการไล่ราคา ถ้าราคาขึ้นไปไกลแล้วเราจะหาจังหวะเข้าซื้ออย่างไร ลองศึกษาจาก อี พี นี้ดูปะถึงเวลาแล้วฮะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์หน้าจอกราฟเทรดกันต่อครับ ตอนนี้ตอน เก้าโมงสิบสองนาทีเนาะดูมุมมองในกลุ่มนะครับ ว่าพี่มีมุมมองการเทรดวิเคราะห์วันนี้อย่างไรนะครับ นี่นะครับ วันนี้พี่มองว่าราคาน่าจะขึ้นที่ขึ้นนะครับ สรุป bias หน้า L นะครับ เหตุเพราะว่า segment ที่ สี่ ที่ปรับเนี่ยน่าจะเป็นการปรับเพื่อขึ้นต่อไปยัง segment ที่ ห้า นะครับ ซึ่งเป้าหมายการขึ้นเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดหนึ่งสอง กับ แปดหนึ่งห้า แต่เงื่อนไขการที่จะขึ้นไปหา แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า ได้ละมันจำเป็นต้องมีเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง คือต้องยืนเหนือ key กรอบบนให้ได้ สอง คือการย่อห้ามต่ำกว่า key กรอบล่างก็คือ เจ็ดเก้าสองจุดสี่ศูนย์ นี่นะครับ มุมมองประมาณนี้ key กรอบบน key กรอบล่าง ยืนเหนือขึ้นไปแนวกดเส้นสีฟ้ามองหา target zone
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
มาตามติดกันต่อนะครับ ตอนนี้ตอน เก้าโมงห้าสิบห้า นาทีตลาดฟิวเจอร์ เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูหน้ากราฟนะครับ ปรากฏว่าราคามันเปิดแล้วก็เด้งขึ้นไปชนแนว key กรอบบนเส้นสีฟ้า เออเส้นสีเหลืองที่เราบอกเนาะ มันคือระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตอนนี้มองได้ สอง เคส เคสแรกคือถ้าไอ้ตรงนี้มันจบจริงอ่ะ การยืนเหนือไอ้ตรงนี้มันต้องเกิดขึ้นละ ฉะนั้นในส่วนตัวพี่มองว่ามันน่าจะขึ้นได้อยู่นะ loop ของ time frame หนึ่งนาทีก็ยังขึ้นได้อยู่ แสดงว่าแนวต้าน key กรอบบน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พี่ว่ามันผ่านไปได้อยู่นะครับ ถ้าซื้อซื้อ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ถ้า ศูนย์จุดห้าหก โยกมาเคาะเลยนะครับ ประมาณ ห้าแสน ซื้อไม่เยอะนะกลัวขาดทุน <laughs> ไม่แน่ใจว่าชุดที่เด้งขึ้นมามันจะเกิดการการกลับทิศหรือยังนะครับ มันจะย่อให้กูซื้อไหมเนี่ย ดูทรงละ เอ้า อีฟินแม่งค้าง เล่นกูละ เอฟิน มันใช่เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูราคาวิ่งไปละ ดูดิ นี่มันมากราฟค้างแถวนี้แล้วมึง กูจะด่าตรงนี้ไหมเนี่ย <laughs> อะไรมึงเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอจัดการกับอีฟินแป๊บนึงนะครับ ดูทรงแล้วกูไม่ทันได้แดกแน่เลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าซื้อที่ ศูนย์จุดห้าแปด เลยนะครับ แปดแสนหกหมื่นสองพัน นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด นะ ซื้อเลยฮะ มูลค่า ห้าแสน นะครับ เอาละฮะตอนนี้มันเริ่มสะบัดขึ้นมาแล้วฮะหนึ่งนาทียังไม่ครบ loop นะครับหนึ่งนาทียังขึ้นได้ต่อเตรียมสตาร์ทนะครับมันหนึดพรวดปุ๊บมันไปทันทีไปแล้วฮะแปดศูนย์สามโอ้โหไปแล้วฮะแปดศูนย์สี่จุดศูนย์ไปแล้วฮะตอนนี้กำไร สองหมื่นห้าพัน แล้วฮะ สองหมื่นห้าพัน ที่ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะไปต่อเลยฮะไปต่อเส้นสีฟ้านะครับคือแนวต้านถัดไปผ่านเส้นสีฟ้าไปได้ target ด้านบนทันทีฮะเสียจังหวะนะครับแถวๆช่วงนี้นะครับอืมอีฟินเอาสักกูสะดุดเลยนะ
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
หนึ่งนาทีราคาไม่ครบ loop ไปได้ต่อราคาต้องมี new high เหนือ แปดศูนย์สี่จุดสี่เจ็ด นะฮะที่พี่เมาส์ชี้ตรงนี้ไปแล้วฮะไปแล้วฮะแปดศูนย์สี่โอ้โหไปแล้วฮะ แปดศูนย์สี่จุดสามศูนย์ ไปแล้วฮะตอนนี้กำไร สามหมื่นสามพัน แล้วนะฮะ สามหมื่นสามพัน ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไปต่อฮะไปต่อเส้นสีฟ้าตัวนี้คอยกดไว้อยู่นะฮะต้องระวังนะฮะเฮ้ยระวังนะฮะระวังนะฮะตอนนี้อย่างที่พี่บอกคือเส้นสีฟ้ามันกดไว้อยู่แล้วก็เหมือน time frame หนึ่งนาทีเคลื่อนที่ครบ loop นะครับเดี๋ยวขอดูห้านาทีนิดนึงห้านาทีครบแค่ loop ย่อยเกรงว่าชุดนี้จะวิ่งขึ้นอาจจะเป็นขา correction ของ B ของ correction wave หรือเปล่า ตรงนี้ต้องระวังนะครับเดี๋ยวออกได้ออกนะครับโอ้โหทิ้งลงมาแล้วฮะกำไรกูเหลือ หมื่นหกพัน เลยฮะ <laughs> สามหมื่นสามพัน กูหายหมดเลย มาพักเที่ยงนะครับเดี๋ยวเบรกพักเที่ยงลงไปกินข้าวก่อนตอนเทรดจะไปแดกเหล้าเนี่ยมันเทรดง่ายจังวะแต่พอจะทำบุญเนี่ยทำไมมันยากจังวะ <laughs> มาตามติดกันต่อนะครับตอนนี้ตลาดเปิดพอดีนะครับช่วงบ่ายสองโมงครึ่งเนาะปรากฏว่ามันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับเปิดโดด gap ลงด้วยฉะนั้นตรงนี้คือ key สำคัญนะครับแปดศูนย์สามไม่เหนือนะครับมีโอกาสที่ขานี้ที่เด้งขึ้นในตอนเช้าจะเป็น B of correction wave เนาะฉะนั้นแปดศูนย์สามต้องยืนให้ได้นะครับ เอาเจอทิ้งนะครับสะบัดไปสะบัดมานะอะไรของมันวะเนี่ยเตรียมออกนะครับอาจจะออกได้แค่ช่องเดียวนะ ศูนย์จุดห้าเก้า เตรียมออกนะครับห้าเก้าออกเลยฮะ เทคกำไรออกก่อนนะครับได้กำไรมา เจ็ดพันสี่ร้อย นะฮะกำไร สามหมื่นสามพัน ดีๆไม่เอามากำไรเอา เจ็ดพันสี่ร้อย ไม่เป็นไรปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเกรงว่าชุดตรงนี้มันจะเป็นแค่ correction wave เป็นการ rebound เพื่อลงต่อถ้าได้จังหวะชัดเจนไงเดี๋ยวตามติดกันต่อแล้วกัน
เปิดพอร์ตกับน้องเล็กได้แล้ววันนี้
มาดูกันต่อนะครับตอนนี้สี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีตลาดเซ็ตปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูหน้ากระดานซื้อขายแล้วกัน ไม่ยกกล้องมาดูที่หน้าจอแล้วนะดูตรงนี้เลยนะครับวันนี้ได้กำไรมา เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับด้วย volume แปดแสนกว่านะครับมูลค่าประมาณ ห้าแสน กว่าเข้าซื้อ ศูนย์จุดห้าแปด ราคาไปสูงสุด ศูนย์จุดหกสอง แต่มันตวัดลงปึ๊ดได้ขายที่ ศูนย์จุดห้าเก้า ได้ช่องเดียวนะครับได้กำไรมาช่องเดียวไงเดี๋ยววันพุธเรามาตามติดกันต่อแล้วกันขอเทรดอีกสักวันหนึ่งนะครับ มา มาตามติดดูแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ วันนี้เป็นบันทึกเทรดวันที่สองเนาะ ดูตรงนี้เลย ในส่วนตัวพี่มองว่ายัง bias หน้า L อยู่นะ เพื่อที่ราคาจะไปหา target แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า หรือสูงกว่า เงื่อนไขราคาจะไปหา target ตรงนั้นได้ คือตรงนี้ครับ ราคาจะไปหา target เส้นสีเขียวเหล่านี้ได้ มันต้องย่อตัวไม่หลุด key กรอบล่างนะครับ ถ้ามันต่ำกว่ามันจะมาหาเส้นประ ดังนั้นโครงสร้างที่บอกว่าราคาจะขึ้นนี้จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นเคสนี้อ่ะเดี๋ยวไงตลาดเปิดเรามาตามติดกันต่อนะครับ พี่ว่าพี่วิเคราะห์หน้าแตกนะครับ ราคามันเหมือนจะมีการทิ้งตัวลงมาหลุดลักษณะของ key กรอบล่างเนาะคือโครงสร้างสาม segment ที่วิ่งขึ้นเนี่ยเป็นแค่ correction wave ปรับเพื่อลงต่อ พี่ว่าเดี๋ยวพี่ตัดสินใจแทงหน้าลงดีกว่านะครับ เดี๋ยวพี่จะเข้าซื้อ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ หกแสนสองพันสองร้อย นะครับ มูลค่าประมาณ ห้าแสนสามหมื่น นะครับ เคาะ ศูนย์จุดแปดแปด เลยครับ โอ้โห ไปแล้วฮะ ตอนนี้ ไปแล้วไหลลงแล้ว เจ็ดเก้าหนึ่งจุดหกศูนย์ ไหลลงมาเลยฮะ ไหลลงมาแล้ว ราคาต้องมาถึง target ไหลลงแล้วฮะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งจุดสามศูนย์ ตอนนี้กำไร สองหมื่นสามพัน ฮะ สองหมื่นสามพัน ที่สี่ สี่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วฮะ ตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน กำไรที่ ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ห้าจุดห้าหก มาฮะ ไหลลงมาฮะ แผนวันนี้หน้าแตกนะ แต่เราโอ้โหสตาร์ททันนะครับ สวิตช์หน้าลงทัน มันเริ่มตั้งเขาแล้วนะครับ ตั้งเขาลงนะฮะ ไม่ใช่ตั้งเขาขึ้น <laughs> เพิ่งสังเกตนะฮะว่าวันนี้ตัวเองใส่เสื้อสีแดงแหมถูกโฉลกจริงๆวันนี้ <laughs> เสียดายนะฮะใส่ตังค์น้อยไปหน่อยนะฮะ <laughs> วันก่อนเสือกได้แค่ เจ็ดพัน ฮะ กำไร สามหมื่นสามพัน ไม่เอาเอา เจ็ดพัน มาแล้วฮะไหลต่อแล้ว เจ็ดแปดเจ็ดจุดศูนย์สอง ลงมาเลยฮะมองตรงนี้คือ target ตรงนี้คือ target ต้องลงอย่างน้อยนะลงอย่างน้อยไหลลงมาแล้วฮะตอนนี้กำไร สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วฮะ สี่หมื่นหนึ่งพัน เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ เจ็ดจุดแปดสาม สี่หมื่นหนึ่งพัน ฮะไหลลงมาแล้วฮะตอนนี้เอาเอาเอาสวยแล้วนะครับเจอดีดครับเจอดีด หนึ่งนาทีมีสัญญาณของการเคลื่อนที่ครบ loop ย่อยนะครับเอาระวังนะฮะเสือกดีดแรงอีกกำไรกูหายหมดนะเนี่ยเหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับ ศูนย์จุดเก้าสอง โยกมาออกเลยนะครับออกไม่ค่อยดีนะฮะเซ็งอยู่ฮะ <laughs> เซ็งอยู่เซ็งอยู่เก้าสองออกเลยนะครับเก้าสองโยกโยกออกเลยฮะออกเก้าสองก่อนฮะปลอดภัยไว้ก่อนฮะ โอ้โหกูไม่ชอบสภาวะจิตแบบนี้เลย <laughs> มึงจะขึ้นหรือมึงจะลงกันแน่เนี่ย <laughs> แต่เหตุผลที่พี่ขายนะครับคือ cycle degree ตัวนี้เริ่มฟอร์มตัวใหญ่เนาะนะครับมีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นได้ ได้กำไรไปทั้งหมด สองหมื่นสองพัน นะฮะ สองหมื่นสองพัน บวกกับอีกเมื่อวานเมื่อวาน เจ็ดพัน ขายออกแล้วขอให้แช่งให้ราคามันดิดขึ้นนะฮะ
เล่มสาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ห้าโมงสี่สิบสองนาที TFEX ปิดแล้วนะครับ ระหว่างวันที่พี่ได้ทำการขายหุ้นออก พี่ก็ไม่ได้มีเวลามาเทรดเลยนะครับ ช่วงที่เราขายออกน่าจะเป็นช่วงช่วงนี้นะครับ ช่วงเช้าเนาะและหลังจากนั้นทั้งวันมันก็ทำไมเคลื่อนที่ sideway ออกทางขวาไปเรื่อย ในกลุ่มพี่ก็บอกอยู่นะว่า เฮ้ยดีกรีเริ่มใหญ่แล้วระวังเกิดการดีดกลับนะครับ ประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะช่วงที่มัน sideway อยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวดูหน้า portfolio นะครับ Day trade วันที่สองเนาะหลังจากวันแรกที่เราได้กำไรมา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ วันนี้ได้กำไรมาทั้งหมด สองหมื่นสองพันแปดร้อย เนาะรวมกัน สอง วัน วันจันทร์กับวันพุธ เพราะวันอังคารวันหยุดเนาะวันที่ สิบสาม ตุลาได้กำไรรวมทั้งหมด สามหมื่น นิดๆนะครับ สามหมื่น พอดีเลยนี่นะครับใช้ทุนในการเข้าซื้อครั้งนี้คือ ห้าแสนสามหมื่น นะครับแล้วก็มีค่า แวต อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด บาท ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเนาะก็เข้าซื้อตอน สิบโมงยี่สิบห้า นะครับ ออกตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่ ก็คือช่วงช่วงท้ายตลาดเนาะ หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เจ็ด แปด เก้า สามสิบ นี่เป็นเงินกำไรทั้งหมด สามหมื่น บาทที่พี่เทรดกำไรในส่วนเนี้ยพี่จะไม่ได้ทำบุญทั้งหมดนะ <laughs> มึงกะเบี้ยวใช่ไหมเนี่ย <laughs> ชีวิตพี่ก็ยังต้องขับเคลื่อนชีวิตด้วยด้วยเงินอยู่ <laughs> พี่จะแบ่งไว้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทครับ ส่วนนี้ <coughs> นำไปทำบุญเนาะ ในการทอดกฐินที่วัดดอยกิ่วหรือว่าวัดศรีจุมจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งเป็นวัดเล็กๆแล้วก็กำลังก่อสร้างโบสถ์วิหารอยู่ซึ่งจริงๆแล้วกฐินของวัดเนี้ยเขาจะมีประมาณสิ้นเดือนตุลานี้หรือต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยพี่จำไม่ได้แต่เผอิญสิ้นเดือนกับต้นเดือนพี่ไม่อยู่นะครับพอดีลงไปกรุงเทพไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องโรงพิมพ์ที่จะพิมพ์หนังสือ Limited เล่มที่สามครั้งที่สองครั้งสุดท้ายให้พวกเรานี่แหละรวมถึงลงไปติดต่อเกี่ยวกับสถานที่เพื่อจัดงานสัมมนาสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือ Limited เล่มที่สามนะครับซึ่งเงินกฐินตรงนี้ หนึ่งหมื่น บาทที่ได้จากการ Day trade ตรงนี้พี่จะขอถวายให้กับวัดก่อนก่อนที่เขาจะมีงานนะเนาะไปเดี๋ยวไปแลกตังค์กันฮะ
เล่มสาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
พี่ก็ไปแลกเงินมาแล้วนะครับ เป็นแบงค์ร้อยทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อที่จะ assembly <laughs> ประกอบแหมกูพูดเป็นเลโก้เลยเนี่ย <laughs> ตอนแรกผู้ใหญ่บอกว่า เฮ้ย มันต้องเรียงสีนะ เป็นแบงค์พัน แบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อยห้าสิบ ยี่สิบ พี่ก็มานั่งคิดนะ กูก็ไม่ได้จะอาร์ตขนาดนั้นหรอก เอาไม่เอาสีเดียวทั้งต้นนั่นแหละ <laughs> ต้นกฐินต้นนี้ดูไปดูมา กูก็นึกว่าต้นคริสต์มาสนะเนี่ย <laughs> มาได้เวลาประกอบร่างต้นกฐินต้นนี้ด้วยเงินปัจจัย หนึ่งหมื่น บาทครับ